บักพริกนี่ใส่สิบหน่วย <laughs> แล้วแต่มักคนเนาะพี่น้องอุ้ยหกโอ้น้ำจิ้มเด็ด สุดเด็ดเลยจ้ะ ป้าบ่ได้กินโดนกินดีจ้ะ แต่สมัย สมัยทำงานโรงงานกับเพื่อน สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมาตำน้ำจิ้มสูตรเด็ดตำน้ำจิ้มถั่วตัดเอ่อตำน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูค่ะพี่น้องค่ะเออต้องมีนี่เลยนะจ๊ะถั่วตัดค่ะพี่น้องโอ้ถั่วตัดข่อย <laughs> ติด แล้วก็กระเทียมพริกอ่าถั่วถั่วลิสงแล้วก็อันนี้ค่ะ ต้นต้นผักชีหอมเนาะสาวเดือนก็จะตำทุกอย่างใส่กันเลยนะจ๊ะ เอาที่มันตำยากๆลงไปก่อนค่ะพี่น้อง ก็ตำยากทุกอันละจ้ะแต่ว่าจะให้ตำง่ายต้องซอยนะจ๊ะซอยมันน้อยๆหน่อยเออแล้วเราก็ใส่อัน นั้นทีหลังเนาะ ค่ะเราก็ตำทุกอย่างให้ แบบว่า ละเอียดตามต้องการเนาะได้มากละเอียดอะไรก็ตำโดนๆให้มันน้อยๆตามใจก็ยังน้ำจิ้มแบบว่าซีฟู้ดนะคะ สาวเดือนสะดวกตำเออเพราะว่าถั่วตัดมันปั่นอาจจะบ่ละเอียดเนาะ ตำไปจ้ะตำตามสาวเดือนนี่แหละจ้ะ ตำไปให้มันละเอียดมะนาวด้วยนะจ๊ะเครื่องปรุงตามเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดถ้าไม่ออกเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มสามรสนี่นะจ๊ะเปรี้ยวหวานเผ็ดสี่รสสิอืมลำผิด <laughs> เฮ้พี่น้องจ๊ะวันนี้สาวเดือนจะพาทุกคนมากินเมี่ยงนะจ๊ะอยากกินโดนแล้วใส่น้ำตาลเพิ่มอีกเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็เอาใส่ถั่วตัดลงไปเลยค่ะถั่วตัดมันตำยากเนาะตำทุกอย่างเลยค่ะ อย่ามันกระเด็นกระดอนไหมพี่น้องก็เลยใส่นี่ค่ะ เห็นบ่ ความหวานถั่วตัดมันบ่ได้นะเราก็ใส่น้ำตาลเพิ่ม อันนี้เป็นน้ำร้อนนะจ๊ะ น้ำร้อนทำไมใส่น้ำร้อนนะจ๊ะ <laughs> ท้องสิเสียพี่น้องเออเราต้องเอาน้ำอุ่นน้ำต้มสุกแล้วใส่นะน้ำจิ้มนะ อันนี้มะนาวนะจ๊ะ มะนาวนะเดี๋ยวใส่ใส่สาม ใส่สามเมียงเปียงแต่น้ำเยอะมากนะจ๊ะไม่ได้มากหวานก็ เพิ่มไปมากสมก็เพิ่มไปมากเค็มก็เพิ่ม น้ำจิ้มอ่ะเออตามใจชอบจ้ะพี่น้องจ้ะเออปากไผปากมันเออ บีบมะนาวลงไปค่ะ ทีนี้ก็ใส่อ่ะ น้ำปลา สาวเดือนจะใส่สามช้อนโต๊ะก่อน แล้วค่อยว่าเพิ่มรสชาติใหม่เนาะเพราะว่า วัตถุดิบ เครื่องปรุง เยอะน้อยแล้วแล้วแต่ ค่ะตำ มีอย่างหลายดอกแซ่บ <laughs> ความแซ่บอยู่น้ำ เจ้าของมักรสชาติแบบใด ส่วนตัวว่าใส่น้ำตาลอีกค่ะ ใส่น้ำตาลเพิ่ม สองช้อน สองช้อนกาแฟ เดี๋ยวนะคะเติมกับ <coughs> ความมันความเปรี้ยวความ โอเคแล้วค่ะแซ่บละน้องจ๋าแซ่บเลยจ้ะค่ะน้ำจิ้มสูตรและสไตล์สาวเดือนจ้ะ สูตรน้ำจิ้มเมี่ยงปลาทูนะ จะเป็นแบบนี้จ้ะ หอมถั่วตักใส่ถ้วยน้ำจิ้มเลยจ้านี่มันจะแซ่บวะ โอ้ยสุดยอดจ้ะจัดจ้าน บักพริกนี่ใส่สิบหน่วย <laughs> แล้วแต่มักคนเนาะพี่น้องอุ้ยหกโอ้น้ำจิ้มเด็ด สุดเด็ดเลยจ้ะ ป้าบ่ได้กินโดนกินดีจ้ะ แต่สมัย สมัยทำงานโรงงานกับเพื่อน